มาติดตามเรื่องราวข่าวแรกค่ะที่อยากจะมาพูดคุยคุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะเป็นเรื่องราวของกรมควบคุมโรคค่ะแนะวิธีนะคะในการที่จะป้องกันตนเองนะคะคือในช่วงนี้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ธีมว่ากันยาใส่ใจห่างไกลโรคและภัยสุขภาพด้วยนะคะโดยแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์ค่ะนายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรคนะคะพร้อมด้วยนายแพทย์วีรวัฒน์มโนสุทธินายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรคค่ะมีการแถลงข่าวในหัวข้อกันยาใส่ใจห่างไกลโรคและภัยสุขภาพค่ะพร้อมแนะนำวิธีป้องกันตนเองจากโรคและภัยสุขภาพด้วยนะคะโดยมี10โรคติดต่อนะคะที่พบได้บ่อยใน1เดือนที่ผ่านมาค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่โรคปอดอักเสบโรคมือเท้าปากอาหารเป็นพิษโรคโควิดโรคไข้เลือดออกนะคะโรคติดเชื้อไวรัส RSV โรคสุกใสโรคซิฟิลิสส่วนโรคที่พบผู้เสียชีวิตบ่อยนะคะในช่วง1เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะได้แก่โรคเมลิออยโดซิสนะคะโรคไข้หูดับมีโรคเลปโตสไปโรซิสโรคปอดอักเสบโรคโควิด -19 โรคไข้เลือดออกโรคอุจจาระร่วงโรคไข้หวัดใหญ่ค่ะซึ่ง10โรคหรือว่าโรคต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะคะก็สร้าง ความเสียหายนะในเรื่องของสภาพร่างกายได้ด้วยเช่นกันนะคะใครที่เป็นแล้วเนี่ยก็จำเป็นจะต้องดูแลตัวเองกันให้ดีๆค่ะซึ่งคำแนะนำนะคะสำหรับ การที่จะดูแลตัวเองในกลุ่มโรคติดเชื้อเฉียบพลันระบบทางเดินหายใจนะคะซึ่งคุณผู้ฟังเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติตามมาตรการปิดล้างเลี่ยงหยุดคือนะคะอย่างแรกเลยมาดูก่อนปิดเนี่ยปิดเมื่อไอหรือจามนะคะควรใช้ผ้าหรือว่ากระดาษทิชชู่เนี่ยปิดปากจมูกทุกครั้งหากป่วยควรสวมหน้ากากอนามัยค่ะส่วนการล้างก็คือล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่นะคะแล้วก็น้ำใช้แอลกอฮอล์เจลล้างมือโดยเฉพาะก่อนรับประทานอาหารหลังสัมผัสสิ่งของสาธารณะหรือหลังเข้าห้องน้ำนะคะต่อมาการเลี่ยงค่ะเลี่ยงการใกล้ชิดกับผู้ป่วยหรืออยู่ในสถานที่ที่มีคนอยู่รวมกันเป็นจำนวนมากหากเลี่ยงไม่ได้นะคะก็สวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือค่ะแล้วก็หยุดนะคะหยุดคือเมื่อมีอาการป่วยเนี่ยควรหยุดเรียนหยุดงานหยุดกิจกรรมต่างๆจนกว่าจะหายดีแล้วก็แนะนำ7กลุ่มเสี่ยงนะคะให้เข้ารับวัคซีนไข้หวัดใหญ่ด้วยนะคะเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันเป็นประจำทุกปีค่ะโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายที่สถานพยาบาลของรัฐและสถานพยาบาลเอกชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะแล้วก็โรคต่างๆเหล่านี้นะคะสามารถดูแลตัวเองได้เนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะก็เพราะฉะนั้นนะคะเราจะต้องเริ่มต้นจากการดูแลตัวเราเองก่อนที่จะนำไปแพร่เชื้อให้กับคนอื่นๆด้วยเช่นกันค่ะ